Don't let your kids watch it!
Neutralized.
Your fault. Reloading.
Spike planted.
One enemy remaining.
No chance. Die. Shut down.
You're not.
Enemy down.
Reloading.
Clean.
Stage three.
There they are.
Sight.
Perfect. Down.
Final stage.
Defeated. Gone. On target. Beautiful. Captain killed.
For you to hide.
My ult is not
Prepare for hellfire.
No more. Three gone.
Reloading.
Taken out. Gone. Silence. Die. Quiet now. Taken out. Scanning ahead. Shut down.
คุณนึกมึงเล่นกับเขาแบบขำๆเออ ก็เห็น มันไม่ของกูมันได้ไงวะ กูไม่ได้ดูอะ ไม่
Healing over here.
จี้กะจี้ กดดิกด จะบอกไงว่า
Blinded. Satisfied. Good attempt.
มันหายาก มันหายาก ไปละตอนนี้
One dead.
เก็บไปได้หกพันเพชร ทันทันกูว่าทันทันอยู่ทันอยู่ทัน
Yeah.
ได้เวลาปั้น sniper ต่อ
Opponent. Remove.
เพราะคลิปยังดีอยู่
You fought well. Ah.
แล้วกูจะเอา skill เดี่ยวสี่ห้าวิ ลดทำไม
Can't use.
Go ahead. Stand your ground.
ทำไมไม่มีอีวาน เมื่อ กี้ได้อีวานมาไม่ใช่เหรอ
Enemy down.
เฮ้ย ยิงคมคมเหรอ
Rest.
โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
Return to dust.
เชี่ยเติมนี้ไหมเนี่ย
Ultimate is ready. Your duty is not over.
เออ นั่นทีมกูแพ้เจริญเจริญ จริงด้วย skill ฝึกใช้ตัว skill เดี่ยว โอ้ เฮ้ยไงเรื่องอะไรเนี่ย เฟิร์สแชร์จอให้กูดูหน่อยดิ กูจะได้ดู กูจะได้ดู เออตีมาเข้าไปเน็ตไม่เน่าเรายังไม่แพ้ อืม
Cut your wing. Drop in a smoke. Reloading.
โอ้ย โอ้ยเน็ตก็ไม่ดี
Train hard. Eliminate. Feeling. Enemy.
โอ้ฟินิกซ์อยู่นี่ไม่มีใครเล่นแถวนี้เลย
Remove.
เฮียเฮ้ย
Can't rest.
น้องไหนใคร
Be at peace. Headshot.
จะชนะอยู่แล้วเอ้ยจะจะจะรอดอยู่ แล้ว
You fought well. My ultimate. Ah.
Can't use this yet. Can't use this yet.
โอ้โหฟินิก
Can't use this yet.
เฮ้ยฟินิกทีมกูมันอะไรอ่ะ มันยิงไม่โดนเลยเหรอ
Return to dust.
น้องน้องคือใครน้องมึงเหรอ
Eliminate.
กูยิงนีออนไปสี่นัดแต่กูยิงโดน มานัดเดียวคืออะไร
One dead. Jet grounded. Good attempt. Three down. Message sent. Enemy down.
นี่เหรอสวัสดีนะเพื่อน
Opponent killed.
ฟ้าไหนวะอ๋อฟ้า
Barrier killed. Good attempt. Opponent killed.
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนกูมาทำอะไรกันแถวนี้กันวะ
Four.
เฮ้ยทำไมมันรู้วะโอ้โอ้ยค้างค้างกูกูยิงหัวมาแล้วอ่ะมันย่อโอ้โหกูออกกูออกกูออกหาก็ได้มันไม่อยู่แถวนี้แหละ
Element reloading. Be at peace. You fought well. Return to dust.
It's you and
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
There they are.
เนี่ยกูเล็งหัวได้โอ้ยเจ็บ
Taken out. Defeated.
กระสุนหมดแล้วไม่กระสุนหมดแบบหมดหมดทั้งเปลือกแต่ปืนใหม่มาพอดีโอ้ยสองตัวลุมโอ้โหโดน
Down. Found them.
โอ้โห
No more. Now four. Enemy down.
โอ้เพื่อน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 ถอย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 
Three gone. That's three.
Now four. Die.
โอ้โหอะไรอ่ะไลออดนี่ต้องส่งคลิปให้ไลออดนะคืนไป
Taken out. Three gone. Now four.
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันมันเห็นได้ไงวะโอ้
อ๋อกูออกไปกูไม่ได้ปิดไมค์เหรอเนี่ย
แหลก
Enemy down.
เปิดพูดเฮ้ยเราเล่น
Quiet.
ด้วยไปตามน้ำด้วยหยอกหยอกเอ้ย
Perfect.
ว่าไปเรื่อย
Not ready yet.
โอ้ยแหลก
You disappoint me.
Die.
ออฟฟิศไอ้นี่
เอฟ พี เอส กูมันต่ำที่อะไรขนาดเนี้ย
นี่ไงหนทางกันเป็นหัวแถวพวกมึงก็จัดดิสนุกสนุกเหลือเกินไอ้เหี้ยชอบชอบชอบสีแดงรัสเซียก็เอาเรื่องสวยน่ะ
There they are.
แล้วแล้วแล้วเราเรามึงกันอยู่ค่ะ
มันจะมีสี่พันหกพันสองอันที่จะแบบแบบแกนะมันดีหน่อยเขาก็จะแบบเขาก็จะสอนไอ้คนเข้าไปก่อนคือถ้าเรา
Down. Shut down.
อืมเลิศเลยล่ะอ๋อ
Ultimate ready. No escape.
เราแล้วไม่ได้คุยกันด้วยนะคือไอ้พวกเนี้ยมันมันนั่นแหละสนิทกับพวกมันแล้วเพราะว่ากูขาดไปประมาณสี่ครั้งอะโควิดแล้วฮะไม่คือเขานั่นแหละแล้วก็แล้วมันก็บอกว่าเขาบอกว่าจนกว่าจะจัดฟันเสร็จครับ
One dead.
แล้วกูก็ถามว่าแล้วจะจัดฟันเสร็จเมื่อไหร่อันนี้เขาก็บอกว่าอันนี้ยังบอกไม่ได้กูเอาเที่ยคือบางทีกูขับไกลไงเปรี่ยวมันอันตรายเป็นผู้หญิงตัวเล็กว่าไหวไหมกูก็ไหวเนี่ยแล้วกูกูกลับบ้านอย่างกูกลับเข้าบ้านเงี้ยแล้วบ้านกูมันเปี่ยวมันอันตรายมันมืดเงี้ย
One dead. Three down.
กูฮะมึงเข้าใจไหมบ้านกูอยู่เขตอาณาจารย์มีดอกไม่ใช่ข้อไม่ใช่คนเดียวแจ้งนะทั้งหมู่บ้านแจ้ง
การเติบโตไปด้วย
แก๊ปแก๊ปเดี๋ยวไอ้บอลออก
โอ้โหโอ้ยบอลออกค่าแกมให้หน่อยได้ไหมบอล
รถมัน
มีคนขับรถไปทำงาน ยินดีไงช่วงนั้นผมอ่ะ ไม่ใช่ เขาอาจจะไม่อยู่
จำหน้าแฟนไม่ได้แล้ว
มันมั่นกันไหม อย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ในชีวิต
Joke's over.
ไปเลย
Defeated.
เอา
Remove.
น้องน้องพี่ทำไมบอกว่าอะไรนะน้องพี่ทำไมบอกว่าหาหาความอ้วนใส่ตัวมั่งก็ได้ไปก็ว่าไปก็ว่า
เฮ้ยมึงเข้าไปยิงทำอะไรต่างดิ
พี่หนูคิดไปเองพี่แบบไปกินบ้างเถอะ
กูต้องการคนที่ไม่ไม่เอาพวกพวกเนี่ยพวกที่มันด่ากันพูดพูดพูดอะมันไปย้อนทีมตรงข้ามแล้วแล้วตอนนี้ทีมตรงข้ามเขามาแล้ว
พี่สองคนนี้ก็
พูดหน่อยว่าการเล่นเมย์พูดหน่อยว่าการเล่นเมย์
จะใครอ่ะ
เฮ้ยหลังเข้าเลยหลังไอ้สัตว์หน้าก็
ก็เลยไปกินปิ้งย่างเกาหลีแทนนะ มีนะ มีผู้ชายที่คง
ระวังข้างระวังข้างระวังข้าง
มองคนเดียว
เชี่ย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 
ใครดับให้กูวะ
ดีอยู่ดีไม่ไม่ไม่โอเคนะ มึงมึงยับมึงยับภาษาจีนทีพี่พา
คือคนมันติดเกมเทลเลย
ประมาณสี่ห้าปีที่แล้วอ่ะ
หลังลาเลน่าขนาดนั้นได้
ผมก็ทำเหมือนกันพี่ จบเลย
Gone. Head. Shut down.
เขาแถวเมฆครบตามกันหมด
ตบมือให้
Sleep, brother. Taken out. Die.
Reloading. Reloading.
Revealing area.
It's you and me.
On target. Enemy down.
Seconds until stage change.
No chance.
ฝั่งมันแฟดเยอะจัง เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยูรู้เป็นคลาสสิกแล้วป่ะ
Stay down.
เฮ้ยชอบเล่นหลอกหลอกล่อ
Down.
โอ้ย่อเฉย
เออ
โคตัด
There they are.
ไม่ชนะตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างเช่นเลน่ามันวิบแล้วก็เจ็ดยิงต่อ
ยังไงก็ได้ ถ้าอยากได้ skill เยอะๆก็ต้องเล่นกรอบคอมเมนบี
Defeated.
คอมเมนบีสไนด์ครับพี่
There they are.
โอ้ย
ร้อยสี่แปดร้อยสี่เอ็ด
โอ้โหโดนใบโดนมืด
กำลังดูรองเท้าอยู่ว่าจะเอาสีขาวหรือสีดำดีคิดไม่ได้เอาสองสีเลย
มันได้ไม่ได้
Shot down. Our spike carrier is dead.
โอ้ยโอ้โหโดนหวยอีกแล้วแม่เอ้ยโดนเอามันยิงหัวทีเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันวับวับแถบมา
One enemy remaining.
หลังโอ้ยแผด
โอเมนมิดโอเมนมิด
อยู่ในไซส์ตัวหนึ่งอยู่ในไซส์ตัวหนึ่ง
Gone.
มิดมีนะจ๊ะ
โอ้ร้อยสามสิบ
นี่มันนี่
มานี่คือเอ
Scanning ahead.
มีตัวเล็กไปอยู่สัมผัสได้
ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
Found them.
เอ้ยครบแล้วสี่ตัวโอมิดล่ะโอมิด
เอามึงก่อนเลยแต่ว่าไปก่อนเลย
เป็นคำถามที่น่าสงสัย
Silence.
สวย
นี่นี่เลิกเลิกเลิก
หน้าน้องฟิวน่าจะ เจอ
thirty seconds left.
เนียนเนียน
โอ้ยโหมันกลับมาบอดแปดสิบแปดสิบ
Done.
โอ้โหกูยิงอะไรวะเนี่ย
สติงเกอร์ตัวนั้นอะ
เร็วเร็วมาก
คนอาเรียนกินห้า
ขึ้นไปอ๋อเนออนอยู่นู่นโอเคโอ้ไม่เข้าซ้ายกับเพื่อนเหรอ
One enemy remaining.
อยู่มิน
Enemy spotted A.
เลนโลเลนโล
สองตัวทีสองตัวทีบางนะซัมมิ่ง
โอ้ย
สวย
โดนแฟลช
ไอ้ลูกสองลูกสอง
ระวังลูกซองน้องฟิว
เฮ้ยลูกตองลูกตองลูกตองหมดลูกตองหมดลูกตองหมด
Oh yeah! Monster on the loose!
ก็ถึงหมดแล้ว
ดูสงครามเพลิงเดี๋ยวกูขอเคลียร์นี่อยู่ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกูนี่
กูไม่เคยเห็นหน้าเพื่อนเลยแต่กู
จริงตั้งแต่
เฮ้ย โอ้โห
Enemy
กูแหลกแล้วกระสุนปืนกูเด้งเหรอ
Train harder. Can't use this yet. Block sight. Reloading. Don't listen too much. My territory, my rules. I have them now. Be at peace. Remove. Reloading.
แม่งเวอร์ทุกตัว
เหี้ยจะล็อกเวอร์ไป
This way. Good attempt.
โอ้โห